อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว Aviator นะครับ แปดแปดหนึ่งหนึ่ง Pro เนาะอาการ ลำนี้ก็ตกมานะครับ ตกมาแล้วก็ ตัวนี้เป็นตัวเวอร์ชันใหม่เนาะกล้องสามแกนนะครับ กล้องสามแกน ก็ยังมีตัวมอเตอร์ตรงกลางนะครับ นี่ก็จับคู่ละ เสียงที่มันดังอย่างนี้แสดงว่าตัวแบตเตอรี่ของ ตัวแบตเตอรี่ของรีโมทนะครับ เนี่ย แบตเตอรี่รีโมทหมด อันนี้เคสที่เจอคือกล้องหอนนะครับ หอน ถ้าเจอเคสอย่างนี้ก็เป็นไปได้ให้หยุดนะครับ เพราะไม่งั้นอะตัวมอเตอร์มันจะไปทำให้เคสอะละลายนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อน มอเตอร์หอนนะครับ เนื่องจากว่าตัวเคสอ่ะมันถอยออกนะครับ จากตัวเบ้ามอเตอร์นะครับ ส่วนตัวที่มันดังนี่ก็คือ แบตเตอรี่ของรีโมทนะครับ เนี่ย สามจุดแปด โวลต์เห็นไหมครับ แบตเตอรี่รีโมทมันอ่อนนะครับ เราจะเห็นว่าไฟที่ตัวรีโมทมันกระพริบนะ โอเค ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คกล้องก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ